โอ้โหครับ
โอ้โหวันนี้
นี่
มาเรื่องเลยนะฮะ
เอาโซ่ตัวน้ำหนัก
โอ้โห
หนักๆนะครับมาคล้องพันตัวเองเลยให้รู้ว่าแข็งแกร่งซาดิสขนาดไหน
โอ้โห โอ้เฉยอะเฉยอะ
ผมขวัญวัวขาวก่อนเลยอาจารย์ดู
ดูโซ่แก โซ่
แล้วก็ตอนที่ชั่งน้ำหนักในแกมีฮึดฮัดฮึดฮัดด้วยนะอาจารย์นะทำท่าจะเอาเรื่องเอาเรื่องเหมือนกันนะแต่บัวขาวนี่โอ้โหเก็บอารมณ์ดีมากเลย
นิ่งนิ่ง นิ่งนิ่งนิ่ง
นิ่งอย่างเดียวเลยบัวขาวบอกว่าเดี๋ยวไปเจอบนเวที
คู่ ดูหน้าตากันดูหน้าตา เอาเรื่อง อุ้ยโซ่
โซ่จริงป่ะอาจารย์
ไม่คงไม่ใช่แล้วโอ้ยของจริงเดินไม่ไหวแล้วนะ
ครับ
โอ้โหดูแล้วมันน่ากลัวนะ
ก็แสดงสัญลักษณ์ไงให้เห็นว่านี่แหละผมนี่แหละไอ้ซาดิสแข็งแกร่งแข็งแรง
ดู ขนาดโซ่ใหญ่ขนาดนี้ยังเอาไม่อยู่นะอ่ะดูเปลี่ยนสำหรับบัวขาวนี่ได้เซ็นสัญญากับคุณลุนไฟนะ
ครับ
เป็นเงินนี่ ประมาณเกือบ8 หลักเลย
ครับ
8 หลัก
ฮะ ดูท่าไหว้ครูของบัวขาวนี่แหละครับ ครับ
อย่ายั่วยวนให้กู้คุยมันเมื่อวานนี้โดนเขายั่วไง
ใช่ใช่กู้หุยแกนิ่งมากเลยนะ
เมื่อวานแกยั่วเราโอ้โหเมื่อวานแกกวนเหลือเกินนะตอนชั่งน้ำหนัก
นิ่งมากเลย ครับ ครับท่าไหว้ครูของนักมวยไทยก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ
ครับ
แล้วแต่ว่านักมวย สำนักไหนจะเรียนมา แล้วแต่สำนักนะครับ นี่หนุมานแผงสอนอาจารย์เนี่ย
ครับเอาละครับเอาละครับ
ยิงแล้วบังเข้าไปนี่
ยิง ดูครับผลงาน
ยิง กู้หุย
กู้หุยแกหลบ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 
หลบหลบนะหลบนะ
หลบหลบ
มีสวนไหมมีสวนไหม
ไม่มีไม่มียังไม่มี
ไม่มีสวน
แกหลบบอกไม่โดนเอาละครับลูกที่สอง
นี่ ปังเข้าไป หลบหลบอีกแล้ว โอ้โห
ยังไม่โดนครับลูกสอง โดนยัง
เข้าไปซ้ำเข้าไปซ้ำจะเข้าไปซ้ำอีกดอกนึง
เข้าไปใกล้ๆหน่อยครับใกล้ๆหน่อย
เมื่อกี้มันห่างไปห่างไป วัดระยะวัดระยะวัดระยะวัดไล่มนวัดระยะ เอาละเที่ยวนี้เราไม่พลาดแน่ครับ ดาบสามครับยิงเข้าไปโอ้โห
ยิง กูหุยแกจับหักเลย แกจับสอนหักเลย
ครับ
อันโต
โอ้ยหน้าตาเอาจริงเอาจังมาก
เอาเรื่องแล้วครับกู้หุยครับไอซาดิสครับ
ผู้หุยไม่กลัวด้วยนะไม่กลัวเขาบอกไม่กลัวบัวขาวอยากจะเจอครับ
ไม่กลัวไม่กลัว
และได้เจอจริงด้วย
เอาละ
ช่องหนึ่งเวิร์กพอยต์จับมือกับคุณหลุนไฟจัดให้เลยนะครับ ยกแรกเริ่มแล้วครับผู้หุยเป็นมวยซ้ายครับ กางเกงสีขาว โอ้โหเตะเข้าไปชายโครงแม่ ล่วงไปเลยครับ โอ้โห
เอาละครับเข้ามาจับนายครับนนท์ ซ้าย
บัวขาวนี่หนักทุกลูกเลยนะครับทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งเข่าทั้งศอก
เขี่ยล่างแทง จับ กู้หุยเด้งตี กู้หุย ออกอาวุธไม่ได้กรรมการแยกครับแม่สับมือชกทันทีครับผู้ยิงหมัดซ้าย โอ้ยเตะก้านคอ
โอ้ ยเตะก้านคอครับหลับสนิท
โอ้โห
ติดหามลงเลยครับยาวเหยียดไปเลยครับ
โอ้โห
โอ้โห อ้าวลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาอาจารย์ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาอ้าวครับลุกขึ้นมาชกต่อครับชกต่อครับ
ไหว กรรมการเอายังชกได้เอาแล้วครับย้ำต่อครับย้ำต่อแทงเข่าขวาศอกขวา เอา ต่อยขวาไม่ถูกโอ้โหยังเมาอยู่ไหมคุณนนท์ ถีบ เตะก้านคออีกที
โอ้โหครับไม่คิดว่าจะลุกขึ้นมาได้นะครับลูกนี้ โอ้ต้องชมครับต้องชมหัวใจของคู่ฮุยครับลุกขึ้นมาสู้ต่อ แหม บัวขาวจัดเต็มจัดหนักจะเช็คบิลให้ได้ครับไม่อยากจะยืดเยื้อ
โอ้ย เอากังหันต้องลมเหรือไม่โดนครับ
โอ้โหประสานอาวุธกัน
โอ้ย เอากลับมาซาดิสแล้ว ฉายาซาดิสโอ้ยโดนตัดล่าง โอ้พับในนี่ลงนะ
ก็เก็บกดจากเมื่อวานนะอาจารย์เมื่อวานนี้ไงตอนแถลงข่าวไง
เอาแล้วครับ
ฮึมไง
เอาแล้วครับ
แล้วมันจัดดักบนเวทีเลย
อย่าเพิ่งไปเร็วเอาแทงซ้ายศอกขวา
โอ้ยครับ เจอเข้าไป หลายขนาดเลยอาจารย์
โอ้ยเตะเต็มหน้าแข้งครับลูกนี้
รู้รสชาติเลย นี่ครับ ปักเข้าให้ ล้มทั้งยืนเลย
กระดอนตามแข้งแล้ว ยังเดินครับโอ้โห ผู้หุยบอกว่ายิ่งโดนยิ่งชอบ
โอ้อาจารย์เอ้ยคืนนี้ไม่ต้องกินอะไรแล้ว
ยิ่งโดนยิ่งชอบ
กินเข่ากินแข้งอวมมรไทยเลยอาจารย์
ยิ่งโดนยิ่งชอบ เอาเข่าขวา แทงเข่าซ้าย
โอ้ย
ไหวไม่ไหวครับ
ไปไหนไปด้วยแล้วครับ
ซ้ายเอานิ่งแล้วนิ่งเรียบร้อยครับ
ไปไหนไปด้วยแล้วครับ คารวะฮ่องเต้เลยอาจารย์แบบนี้
กรรมการนับครับ
จะลุกไม้หรือเปล่าครับโอ้โห
อ้าวนับถึง8แม่ละครังช่วยพอดีครับ
ครับ
โอ้โหมีโอกาสเจ็บตัวอีกยกหนึ่งครับ
เลิกเลยมั้งอาจารย์ ชนะไปแล้วครับ
โอ้ยุติการชกเลย
ยุติการชกเลย
แม่